SURFSKATE เคล็ดไม่ลับ อี พี สาม มาแล้วสวัสดีครับทุกคน หลังจากที่เราอ้าวพกมาทำไม หลังจากที่เราได้ปล่อยคลิปไปแล้วสองคลิปนะครับ ปัจจุบันตอนนี้เริ่มมีผู้ติดตามแล้วก็อยากฝึกเล่นเกี่ยวกับเซิร์ฟสเก็ตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคราวที่แล้วเรามีปัญหาเรื่องการใช้เสียงใช่ไหมครับเราเริ่มการใช้เสียงแบบใหม่ครับด้วยการใช้โทรโข่ง เราจน โอเค เนื่องจากว่าเอาตามมาตามมาตามมาคือหลังจากตอนนี้ครับผมเรากำลังจะเริ่ม motivate ทุกคนให้เข้าใจเรื่องของการเล่นปั๊ม push and pump การเหวี่ยงของเหวี่ยงแขนและก็ตามแต่แต่วันนี้ผมนึกขึ้นได้ครับว่าเราควรเรียนรู้อีกหนึ่งอย่างก่อนนั่นก็คือ เราอยากรู้ว่า truck สปริงและ truck แบบ bushing มันมีวงเลี้ยวที่ต่างกันอย่างไรเพื่อที่จะคุณสามารถไปซื้อไปเลือกสรรอย่างที่ชอบได้ครับวันนี้เราเลยลองมาดูกันว่าวงเลี้ยวการเล่นจากมุมบน จะได้เห็นกันชัดๆนะครับว่าเป็นยังไงกันโอเคตามมา แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับหลายๆอย่างนะครับที่เราได้เริ่มเรียนรู้ไกล ขอบคุณผู้สนับสนุนครับผม ชิบหายแล้วทำไมกูแม่งมั่วหมดแล้วว้ายมาวันนี้เรามาเรียนรู้กันต่อครับว่า truck สปริงและ truck ที่เราเรียกว่า truck bushing มีวงเลี้ยวที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับผม วันนี้นะครับเราจะเรียนรู้กันก็คือนี่ครับบนมาตรฐานเดียวกันของ Carver นะครับผมวันนี้เราได้ Carver นะครับสนับสนุนจากบ้านกาแฟทอฝันปิ้ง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  โอเคแน่นอนครับตระกูลวันนี้ที่เราใช้กันก็คือ ซี ไอ Channel Island ของ Almeric นะครับผมอย่างที่เห็นนะครับปิ้ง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 วันนี้เราใช้พัดมอดนะครับผมและเราจะใช้ตัวนี้ครับ ซี ไอ Flyer รุ่นที่ถือว่ายอดนิยมหายากถือเป็น Limited Edition นะครับผมและที่สำคัญที่สุดเราก็มาใช้ตัวเจ้า เจ็ดเจ็ด ของ Smooth Star ด้วยนะครับเพื่อทำให้รู้สึกว่าบนมาตรฐานของ truck สามชนิดนะครับ ซี เอ็กซ์ ซี เจ็ด และ Thruster Adapter Truck นะครับผมดูว่าวงเลี้ยวแตกต่างกันยังไงโอเคอย่าให้เสียเวลาเลยไปเลยดีกว่าเจอกัน ไปแวบ อ๋ออ๋อลืมไปลืมไปวันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากทาง Sub Addict นะครับพี่มณอัมพลนะครับผมทำให้เราได้ เอ็น เอส พี Air Wing นะครับ สาม เอ็ม มาลองเล่นกันนะครับเดี๋ยว เราค่อยไปดูกันว่ามันทำอะไรได้มั่งในเทปต่อๆไปนะครับผมใน Surf Skate เล่นอะไรวะโอ้ยทำไมรายการเราเยอะจังเลยไปดีกว่า ก่อนไปลืมไปวันนี้เราจะเล่นแบบ Barefoot นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตึ้งตึ้งตึ้งไปไปไป
สามนาทีแล้ว
ก็ เป็นไงกันบ้างครับ ร้อนนะครับวันนี้หน้าหนาวอะไรเนี่ย โอเค หลังจากที่ได้ดูวงเลี้ยวนะครับของการเล่น สาม รุ่น truck ไม่ว่าจะเป็น Bushing ซี เซเว่น Spring Truck และ Thruster Truck แบบอะแดปเตอร์คงจะพอมองเห็นวงเลี้ยวนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง การเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา วง การเข้าโค้ง การทำ bottom turn หรือการเล่น slalom ผ่านกรวยต่างๆ บนระนาบพื้นฐานมาตรฐานเดียวกันก็คือตัวผมเองเล่นท่าเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างต่างกันนิดตรงที่เราใช้ truck แต่ละรุ่นแตกต่างกันไป หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อให้ทุกคนสามารถตัดสินใจว่าชอบเล่นสไตล์ไหน ถ้าชอบใช้ ซี เอ็กซ์ บอกได้เลยครับ Bushing Truck เด้งไปเด้งมาเร็วมากครับ จะ snap เล่นแบบ street ได้ดีมาก สอง ถ้าคุณเล่นแบบ ซี เซเว่น Truck Spring ตัวนี้จะมีการยืดหยุ่น คืนตัวไว แต่ยังมีความ cruising อยู่ พูดง่ายคือเป็นอีกขั้นของตระกูล Bushing เด้งขึ้นมาเป็นสปริง เลี้ยวง่าย เลี้ยวคล่อง แต่เด้งกลับไว สาม Thruster Truck หรือ Adapter ของ Smooth Star ตัวนี้บอกได้เลยว่าเลื้อยมาก ซ้ายขวาถ้าใครต้องการวงเลี้ยวที่แคบ สามารถผ่านทุกอย่างไปได้อย่างเหลือเชื่อ แต่การให้ตัวต้องแรงเหวี่ยงจากตัวเองกลับมานะครับ ถึงจะมีการคืนตัว จะแตกต่างจาก ซี เซเว่น Truck หรือตระกูลสปริงอื่นๆนะครับผม เพราะฉะนั้นชอบตัวไหนเลือกตัวนั้น อย่าต้องลังเลหรือสงสัยหรือถามใครเลยครับ ลองใช้วิดีโอตัวนี้ตัดสินใจดู และถ้าไม่แน่ใจ ยืมเพื่อนเล่นก่อน แบบทนุถนอมนะ อย่า wiggle bye แล้วเจอกันห้าทียังห้าทีนะ bye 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 กลับแล้ว โอ้ย ปิดไอ้เหี้ย
ไปปิ้นด้าน
ถูกแล้ว
อ๋อเหรอ